อะไรอะใครโทรมา
ไม่มีเพื่อนโทรมาเขารับก็ได้
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เปล่า
ใช่ใช่
เออเจอต่อ มีอะไร อะไรใครโทรมา
ไม่มี
อ่ะใครนะใครเอามาเช็คดิเอามาเร็วๆเอามา
เอา
มาเอามา
อยากได้ก็เอาไป
ช่างครับ
อุ้ยตายแล้วร้านนี้ยิ่งมืออาชีพอยู่
ช่างครับช่างครับช่างครับซ่อมด่วนซ่อมด่วนซ่อมด่วนช่างดูสภาพในผมจะดูข้อมูลเมื่อกี้ใครโทรมาก็ไม่รู้เนี่ยผมจะดูในนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
มาอีกแล้วนะครับอาการประจำก็คือขว้างเพราะทะเลาะกับแฟนนะครับเครื่องนี้ไม่เป็นอะไรมากนะครับแค่จอเสียจอแตกเท่านั้นเองครับก็จะเปลี่ยนแค่จอใหม่ใช้เวลาไม่นานครับลูกค้าสามารถนั่งรอรับเครื่องกลับได้เลยนะครับเราจะติดซีลกันน้ำให้ทุกครั้งเพื่อให้ทนน้ำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยต้องการส่งงานซ่อมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะลงคลิปงานซ่อมใหม่ๆชมทุกวันเลยขอบคุณมากครับ